ก็มีพูดอยู่ด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าต้องถามก่อนเล่นยาอะไรมาบ้าง
ไม่ค่ะ
ไม่เคยแม้แต่นิดเดียว
ค่ะไม่ได้เล่นยาแต่ว่าหนูเคยรับพาน รับขันอะไรแบบนี้ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบเจ็ดค่ะ
สามเจ็ดทำงานอะไร
เออแฟนเลี้ยงค่ะไม่ได้ทำงาน
ไปอะไรที่แฟนไทยหรือคนไทยหรือต่างประเทศ
ต่างชาติค่ะ
ต่างชาติใช่ไหมโอเคนะสเปคต่างชาติแฟนเลี้ยงไม่ต้องทำงานดี มา หลับตาเข้ามาใกล้รับขันรับรับอะไรมาเมื่อก่อนตักเติกอะไรไหมมูอะไรมาบ้างมึงถามก่อนกูต้องถามก่อนว่ามูอะไรไหม
รับพานรับขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับพานรับขันนะเพราะพวกนี้มันชอบมีบูอะไรนะว่าแล้วมาหลับตา ขอให้โชคดีหนูห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ หลับเลย เวสะภูสะมา ตีสัตว์ กูบอกแล้วไปมูมาเนี่ยมูแบบมูมาเนี่ยสักเคาะอาวุธทางสักเคาะอาวุธทางกินตัวแล้วมึงรู้เปล่าเนี่ยฮะสักเคาะอาวุธทาง หมูปิดชีวิตเปลี่ยนสักเคาะทาวุธทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเฮ้ยสักเคาะทาวุธทางสักเคาะทาวุธทางไอ้ที่กระดูกเคลื่อนที่ไป กินตัวแล้วอ่ะไป ไอ้ผีออกไปซะ ที่อื่นไม่รู้ไอ้สัตว์ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์ ไป สักเคาะทาวุธทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางสักเคาะทาวุธทางสักเคาะทาวุธโอ้ยเอ้ย
ดูมันเลย
เอาขึ้นมา โอ้ยเฮียบอกแล้วเนี่ยมันจะดีแรกๆเว้ยของพวกนี้นะอันนี้คือเคสศึกษาแล้วกันนะเว้ย คือบางอย่างเนี่ยเข้าใจว่าไอ้พวกที่ชอบให้คนอื่นเขาเลี้ยงเนี่ยเยอะมากแล้วกูแม่งตีสะท้อนกลับไปไอ้คนที่ทำด้วยซ้ำไปแล้วแม่งของมันก็ย้อนเข้าตัว กูไม่รู้กูไม่ถามว่ามึงไปทำอะไรมาบ้างเข้าใจไหมแต่ของพวกเนี้ย มันจะดีแรกๆหลังๆนะมึงรู้ป่ะตอนเนี้ยกูว่าเมื่อก่อนมึงน่าจะตาหน้าตาดีนะแต่ตอนนี้หน้ามึงคล้ายผีเลยนะ เอาจริงป่ะโทษนะ เนี่ยดูเห็นไหม อันนี้ยังไม่จบนะไอสัตว์ยังไล่ไม่จบนะให้ดูเนี่ยคนในเคสศึกษาเนี่ยเขาให้เดือนเท่าไหร่แฟน
เออก็ แล้วแต่เดือนค่ะ
โอ้โอเคอะมาคือมันดีแต่ร่างกายมึงตอนเนี้ย
ยังมีผีอยู่ที่ร่างของหนูใช่ไหมคะ
เอาเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย อ่ะมานี่ขอดูอีกทีนึงกัตมาดมึงมึงแทบจะแดกอะไรไม่ได้คือแบบมึงดำ เนี่ย แล้วกูตีเข้าไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีไส้เลยอะ
มือมือกับเท้าก็ขาวแต่หน้าก็ดำ
ค่ะ
ดำนะ
ยังมีอยู่ค่ะ
มี ไม่ต้องห่วง นะ อาจารย์เป็นคนไม่ลามก ไอ้เหี้ยนั่งได้ได้ นะ หลับตา ไม่ต้องห่วงเลย หลับตา คือกูกลัวมากกว่ากูสงสารหลับตา ห้ามลืมเด็ดขาดพูดผีปีศาจ ถ้ามึงแกล้งออกไปนะมึง ไปไว้สะ จับไว้จับไว้จับไอ้ ไอ้ผีโอ้ย โอ้ย ไอ้โอ้โหเหม็นสางศพไอ้ ดับนอนไอ้ขาไหมไอ้ ไอ้ ออกไปซะดูดิเนี่ยผีเนี่ย เดินได้เนี่ยซ่อนอยู่เนี่ย ที่ไปเล่นมาเนี่ยของพวกเนี้ยแดกตัวเราลืมถ่ายคลิปไว้หน่อยนั่นนะไป ให้แม็กก็ได้ไป ยังไม่หมดไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งหลบบางทีแม่งรับดีๆแม่งจะอุ้ยเหี้ยเกือบไข่กู ไอ้สัตว์ เอ้ย เอ้ยเอ้ย อยู่เนี่ยแดกอยู่เนี่ย โอ้ย ออกไปซะไอ้ผี หมดวาระของมึงแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งเหมือนคนแก่แล้ว ชีวิตกูต้องมาเจอเหี้ยอะไรอย่างงี้วะเนี่ยของสวยๆงามๆไม่เจอเลยฮะ เฮ้ย ไปซะวัยรุ่นนะชอบหาผัวรวยชอบไปมูไปรับนู่นรับนี่มามึงดูดีแรกๆหลังๆจะเป็นแบบนี้กัน มึงเคยเห็นแบบเสียโฉมหน้ากลายเป็นผีไหมจริงไหม เพื่อเทาออกแล้วมึงไม่มาหาแล้วมึง ไม่ต่างจากผีเลย มีอีกเยอะในเมืองไทยแบบนี้แต่แม่งไม่กล้าออกมา อันนี้มันคือเคสศึกษานะเว้ย รู้ป่ะ ขุนกวีดังได้เก่งได้เพราะความเก่งกูจริงๆแล้วก็แม่งตีแผ่ทุกคนได้รู้เว้ยว่าแม่งมีจริง เอามาอย่าเพิ่งยัง กูเกี่ยวออกก่อน ฮึส โอ้โหคอเคยมาเขียวมันศพไงไม่รู้ ใครมาอยู่ใกล้มันจะรู้เลยนะแบบสุดจริง เอามาใกล้ ลุกมาอีกทีนึงมามึง กูกลัวมึงตายหรอกไอ้เหี้ย
นั่งขัดสมาธิ
นั่งกับตมาดนะไอ้หนูนะ มึงคนจังหวัดไหนวะ
กรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพโดยกำเนิดเลย ขออีกทีนึง ขอดมยาดมแป๊บนึงก่อน ดูอีกคนนดู สนใจมูไหมไอ้แว่น เฮียร้อยแปดสิบเลยออกร้อยเจ็ดสิบแปดโอเคตกใจนึกร้อยแปดสิบ มาใกล้ๆขอให้หายหลุดหลับตา มันดู ไว้อย่างเงี้ยแหละไว้อย่างเงี้ยอยู่เงี้ยจับไว้อยู่อย่างเงี้ยแหละ จับดีๆจับดีๆเออจับอย่างเงี้ยแหละ งูผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วมึงเอาง่ายๆไป ซะ ออกไปหลุดไปเถอะมึงนี่ฮะทางใครทางมันรู้ป่ะ เหี้ยชิบหาย ไปซะนะเออไอ้ผี หลุดออกไปให้หมด เอาลืมตายทีมาอีกขออีกทีนึง นิดนึง ใจนะ หัวมึงอยู่ประเทศอะไร
เออญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นด้วยโอ้โหเอามา โอ้ยเชี่ยตัวอะไรวะ อยู่มานานเนี่ย ไปซะ ออกไม่หมด ไป เอาคุยกันจะอยากได้อะไรทีเนี้ย จะเอาอะไร จะเอาอะไรกับเขา สัตว์ไม่ใช่หลุดไปแล้วเนี่ยไอ้ห่า เอามึง เฮียแม่งแบบคล้ายๆอ่ะถ้าถ้าเกิดอะไรตีโฉบฉวย <laughs> ไอ้เฮียภาษานักรบเลย ตีโฉบฉวยโอ้โห มึงทำใจจิตสมาธิไหมใจเย็นให้หนูนะ เออไงมึงอีกครั้งหนึ่ง เออ จับนอนเลยนะทีนี้ขาละลงขาละเอาขามา ต้อนไงเฮียต้อนให้ลงขาก่อนใจเย็น
ไม่ขึ้น
ข้างนี้เสมี่
กินกันเลย
ปอไหมเสมี่เป็นไง
ไม่ไม่ไม่มีค่าไม่มีเนื้อเลย
ไม่มีเนื้อเลยอ่ะ
กินจนซีดหมดแล้วเลย
ซีดแล้วเนี่ย
นะเหมือนคนแก่
เขียวอ่ะ อีกข้างหนึ่งมา ไปหมด ไป หาจุดกันไป ไป ไป หาจุดอยู่ฮะไป
น้ำมันเคน้ำมันพาย
ไปซะ เหมือนมันอยู่กับมันมานานไง
คนเดียวกันแล้ว
มันมันแทบจะมันจะกลายเป็นผีแล้วนะไอ้สัส อ่ะโอเคขึ้นขึ้นมาไอ้หนู อาบน้ำมนต์ก่อนนะแล้วยังไงต้องมาดูอาการกว่าจะหายนะรู้ป่ะ เข้าใจไหม พ่อของกูเนี่ยจะเจ็บปวดไหมล่ะ ทรมานไหมเอาจนกว่าจะหายกินข้าวให้ได้ก่อนอย่างแรก เข้าใจไหมหรือมึงกินข้าวได้แต่ไม่อ้วน
ค่ะก็ช่วงก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทาน
เกลือกินข้าวให้ได้ก่อนรู้ป่ะอย่าเพิ่งรีบตายมาหากูบ่อยๆโอเคนะเชิญ
เสาร์หน้าเหรอคะ
เออ ไปอาบน้ำมนต์ก่อนไปกินน้ำมนต์นู่นออกมาให้หมดนะไป แล้วอย่าไปมูผิดทุ่งผิดที่นะรู้ป่ะ
ปวดขี้อ่ะ